โอเคกดไลค์แล้วใช่ไหมครับทุกคนเราจะลองเอาถังน้ำโยนไปแล้วก็เอา trident กดไลค์นะครับทุกคนเราจะลองโยนโอ้โห ผมขอให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์แล้วก็กดติดตามกดสั่นกระดิ่งปรับเป็นทั้งหมดนะครับผมแค่นี้ก็เป็นกำลังใจให้ผมมากๆแล้วนะครับเพราะว่าคนที่ยังไม่ได้กดติดตามมีตั้ง 70% เลยถือว่าเยอะมากๆโอเคครับถ้าทุกคนกดกันหมดแล้วเนี่ยผมก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆงั้นเราไปดูคลิปกันเลยครับผม โอ้ยเฮ้ยหมู่บ้านโอ้โหตรงนี้แกะโคตรเยอะ ไหนล่าสัตว์ล่าเนื้อปิ้วโอเค โอเคสวยสวยสวยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ปิ้ว ตายโอ้โห trident นี่มันแรงจริงๆตายไม่ยิงใกล้ๆยังจะว่าวอีก โอ้โห จะว่าวไปไหนเนี่ยฮะ จะว่าวไปไหนเนี่ยฮะจะว่าวไปไหน <laughs> เอาละครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับผมอยู่กับผมแตมเมอร์นะฮะ แล้ววันนี้นะครับผมเราก็มาอยู่กันใน มายคราฟกันอีกเช่นเคยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมกำลังมาที่ไหนก็ไม่รู้นะฮะรู้สึกว่าข้างหน้าจะเป็นหมู่บ้าน เอาเป็นว่าก่อนอื่นเลยใครที่กำลังดูคลิปนี้นะครับผมขอให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปนะฮะ มาดูกันสิว่าวันนี้เราจะมาผจญภัยอะไรกันโอ้โหโอ้โห emerald โคตรเยอะเลย ว่าไงชาวบ้านคือตอนนี้เนี่ย trident ของเราสามารถทั้งปาได้ ปาได้แล้วก็เอาทิมแทง ทิมแทงทิมแทงโอ้โห สองดอกตายโหงกันเลยทีเดียวฮะ ทิมแทงทิม แทงทิมแทงสองดอกถึงก็ตายกันเลยทีเดียวโอเคครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาปล้นหมู่บ้านเกอร์อุ้ยน้องแมวน้องแมวน่ารักมากเลยอ่ะ โอ้ รู้สึกว่าหมู่บ้านนี้นี่เอ้ยเดี๋ยวก่อนกล่องอะไรเนี่ยกล่องอะไรอ่ะโอ้โห อะไรครับเนี่ย trident โอ้โหบล็อกโอ้เก็บก่อนเลยอะไรไม่จำเป็นโอเคครับคุณผู้ชมมี trident เยอะเลยฮะ trident เอฟเฟกต์ royalty เฮ้ย นี่มันเอฟเฟกต์สำหรับ trident เลยนี่หว่าคุณผู้ชมฮะโอ้โห ของดีอย่างนี้ต้องโด โอเคครับ โอเคครับของดีอย่างนี้ต้องโดเลยต้องโดแล้วฮะคุณผู้ชมฮะ ของดีอย่างนี้ต้องโดนะครับ แล้วก็อะไรวะเนี่ยเอามาให้หมดนะฮะโอ้โห ของโคตรเยอะสวยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเอ็มมาล่อไปด้วยโอ้โหโคตรจ้าบ โอ้เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ มันมีของแบบนี้ แปลว่า อย่าบอกนะว่าเราสามารถเอา trident กับไอของพวกนี้ มาผสมกันได้ คิดไปเองหรือเปล่าฮะคิดไปเองหรือเปล่าเราอะ โอเคครับคุณผู้ชมฝากทุกคนกระทืบไลค์คลิปนี้หน่อยนะฮะ โอเคกดไลค์แล้วใช่ไหมครับทุกคนเราจะลองเอาถังน้ำโยนไปแล้วก็เอา trident กดไลค์นะครับทุกคนเราจะลองโยนโอ้โห water trident เดี๋ยวโคตรเฟี้ยว โอเคครับคุณผู้ชมฮะยิงไปโอ้โห เดี๋ยวก่อนทำไมมันไม่ตาย เอาว้าวเอาว้าวเฉย water trident มันทำอะไรได้อะ โอเคครับเอ้า มันทำอะไรได้อะ เดี๋ยวก่อนนะโอ้โห มันก็ไม่เห็นทำอะไรได้เลยนี่ หรือเราโดนหลอกมันคงไม่มีหรอกมั้งเอาของอะไรมารวมกับ trident เนี่ยโอเคเอ้า trident ไฟ trident ไฟครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะลองขว้างไอ้ตัวนี้นะฮะ ตายโอ้ไม่โดนแม่งเอ้ย <laughs> เอาไหม โอ้โหเอา มีติดไฟด้วย วัดต่อ อ้าวติดไฟเฉย โอเคครับคุณผู้ชมโอ้โหติดไฟแล้วเดี๋ยวเราไปตีโอ้โห เฮ้ยยังไม่ทันได้ตีเลยน้องแมวไม่ใช่น้องแมวนี่มันมังกรนี่มาแค่ผมมองหน้ามันเหรอ เฮ้ยแค่ผมมองหน้า <laughs> บ้าเหรออันนี้ลูกอะไรเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวก่อนแค่ถือแล้วก็โอ้โห แค่ถือก็ ไม่เลยเหรอ แล้วก็ลองเอาดินนะฮะเอาดินโยนเอา trident ไปนี่จะเป็น trident ดินนะครับ โอเคครับพอผมมาใกล้ๆตีปุ๊บโอ้โหทำไมตีทีเดียวมันตายเลยล่ะ โอเคครับคุณผู้ชม เดี๋ยวก่อนมัน ปุ่มทำไมมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอะปุ่มหรือเป็นว่าผมใส่มอสอื่นด้วยวะครับคุณผู้ชม
A few moments later.
โอเคครับผมกลับมาแล้ว แต่กินขนมอยู่นะครับ <laughs> โอเค เราลองเอาโยนอันนี้มันก็จะเป็น Earth Trident นะฮะ คือถ้าเราตีคน มันก็ไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นเลยแล้วเราลองเอา trident ไฟมันไหม้นะฮะ ส่วน trident อะไรเนี่ยคลิกขวาเพื่อใช้นะฮะ คลิกขวาเพื่อใช้เหรอ เนี่ยมันมีเอฟเฟกต์นะฮะมันมีเอฟเฟกต์แต่ว่า ทำไมคนมันไม่เกิดอะไรขึ้นเลยเดี๋ยวเราลองชิ้นต่อไปฮะ
Okay.
ชิ้นต่อไป ก็จะเป็น Air Trident นะครับ ต่อไปเอา glowstone มาแล้วก็โยนไป มันจะได้เป็น Lightning Trident นะฮะ ต่อไป trident ธรรมดาแล้วก็น้ำแข็งนะครับผมเราก็จะโยนไปป๊าบครับผมแล้วก็โยนสีดำไปป๊าบครับผมตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะฮะอ๋อเมื่อเราถือเราจะได้เอฟเฟกต์ด้วยนะฮะ เรามาลอง water กันชัดๆเลยดีกว่าครับคุณผู้ชมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา water เหรอเมื่อเราปาไปปึ้ม อุ้ยมันตอนแรกอะที่จริงมันจะต้องทำให้สัตว์จมดินดินี่ไงล่ะครับจมดินไปแล้วโอ้โหโคตรเทพอันนี้ไฟนะฮะโอ้โหไฟไหม้ไฟไหม้กันเลยทีเดียวโอ้โห ไฟไหม้ ไฟไหม้กันเลยทีเดียวเป็น trident สีส้มปาออกไปนะครับ ส่วนดินนะฮะดินแค่ตีต้องตีหรือต้องขว้างโอ้โห เป็นดินกระชุ่มกระชวยลงมาครับคุณผู้ชมแม่โคตรเฟี้ยวโอ้โหติดดินอันนี้คล้ายๆแบบคล้ายๆไอ้ไททันค้อนสงครามที่มันเสกอันนี้ใส่เลยอะ นี่ฮะคุณผู้ชมส่วนนี้ก็จะเป็น Air Trident นะครับโอ้เราถือเราจะสามารถกระโดดสูงได้ด้วยเหรอหูมีเอฟเฟกต์ด้วยฮะกระโดดสูงแล้วค่อยๆ slow ลงอย่าง soft ปาไปโอ้ ลอยไอ้บ้าเอ้ยตายล่วงมาตายต่อไป Lightning นะฮะ Lightning โอ้โหโอ้โห โอ้โห ดูครับคุณผู้ชมฝากกดไลค์คลิปนี้ตูมโอ้โห นี่มัน trident ในตำนานนี่มัน trident ในโอ fuck โอ fuck โอ้อันนี้โหดมากอันนี้โหดมาก อันนี้โหดมากครับโหดมากครับคุณผู้ชมส่วนนี้ Ice Trident นะฮะโอเคเป็นน้ำแข็ง เป็นน้ำแข็งโอ้โห โอ้โห ร้ายกาจส่วนอันนี้ก็เป็น light นะฮะ light อันนี้ก็น่าจะเป็นแสงนะครับถ้าจำไม่ผิดโอ้โห แต่คือมันแทงทีเดียวตายอันนี้ Dark Trident Dark Trident มันจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวทำไมผม warp อ่ะ เฮ้ยผม warp ได้ด้วยเหรอครับคุณผู้ชมแล้วนี้ก็เราจะแทงหมึกไป ตูมเขาให้โอเคครับมันไม่เกิดอะไรขึ้นเลยอ่ะ โอเคครับอุ้ยมัน warp หายอะ trident อันเนี้ย เนี่ย trident อันเนี้ยมัน warp ได้นะครับมันเหมือน warp นี่ไงล่ะคุณนึกว่า ender pearl อ๋อ ถ้าปาใส่สัตว์มันก็จะตายนะฮะแต่ถ้าเราปาไปไกลนี่มันยิ่งกว่า ender pearl มันรู้สึกว่าจะปาไกลได้ยิ่งกว่า ender pearl อีกนะครับคุณผู้ชมโอ้โห โอ้มันแบบ ender pearl มันยังย้อยไงแต่ว่าอันนี้นี่ปาปุ๊บเด้งปั๊บนะฮะโอ้ fuck โคตร god เลยและถ้า เรา anvil มาเราจะรวมทุกอันนะฮะเข้าไปด้วยกันปึ๊บปึ๊บ นี่ครับคุณผู้ชมนี่มันสามารถ enchant ได้ด้วยนะฮะเอฟเฟกต์นี้เนี่ยเมื่อมีอะไรอยู่ในตัวแล้วเนี่ยมันจะทำให้ trident นะเด้งกลับมาครับคุณผู้ชมดูนะปึ๊บมันจะเด้งไปวะอ้าวไม่เห็นเด้งกลับมาเลยเอาไหมปึ๊บ นี่โอ้โห มันจะเด้งกลับมาหาผมแล้วก็คือเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราจะทำการเอาบล็อกอะไรก็ได้นะฮะเราจะทำการเอาบล็อกดินนะฮะคุณผู้ชมมาเคลือบแก้วเคลือบอะไรให้มันเต็มตัวเราไปเลยฮะ เคลือบให้มันเต็มตัวเราไปเดี๋ยวจะปา trident ไฟไปนะฮะ trident ปาไป เดี๋ยวมันจะเด้งกลับมาหาเราไหมครับ มันจะเด้งหา นี่ครับโอ้โหมันมารวมกับตัวทำไมมันไม่หมุนรอบตัววะถ้าเป็นอ๋อต้องถ้าเป็นโหมด โหมด Survival นะฮะเดี๋ยวก่อน เราจะลองปรับเป็น Peaceful ก่อนนะฮะเพื่อความปลอดภัยในชีวิตแล้วก็ทรัพย์สิน <laughs> โอเคเราจะปาไป โอเคครับ โอเคครับอ๋อเดี๋ยวผมทำไม่ทันคือเราจะปานี้ไปไกลๆนะฮะแล้วก็ นี่ครับผมฮะนี่ครับเดี๋ยว trident มันจะกลับมา กลับมา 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 แล้วก็วนรอบตัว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  ทำไมมันไม่กลายเป็น trident ไฟวะอันนี้ก็ฮาเหมือนกันนะทำไมมันแบบไม่เป็นสีอ่ะไม่เป็นสีวนรอบๆตัว เฮ้ยแต่ว่าแม่งก็ได้อยู่ เมื่อเราพูดถึง trident เนี่ยเราก็จะต้องไปทะเล ทะเลมาแล้วจ้า มาแล้วครับทะเลเราจะมาลองดูซิว่ามันจะปาใต้น้ำได้หรือเปล่านะครับอ๋อ เอฟเฟกต์น้ำเนี่ยมันจะทำให้สัตว์จมดินนะฮะแต่ว่าเหมือนจะใช้อะไรกับใต้น้ำไม่ได้เลยเอฟเฟกต์ไฟล่ะเอฟเฟกต์ไฟเอ้ยลองสายฟ้าสิละครับลองสายฟ้า ลองสายฟ้า เอ้ยจะหนีไปไหนเล่า จะหนีไปไหนเล่าฮะโอ้โห สายฟ้าก็ใช้ใต้น้ำได้เหมือนกันนะเนี่ยครับโอ้โห เฟี้ยวมากเลยอ่ะเดี๋ยวเราจะลองเอาสัตว์กระจอยลอยออกมา เดี๋ยวก่อนเราปิดไว้ปึ๊บ เราจะสลามมานะครับคุณผู้ชมแล้วเราก็จะเอา lightning อ๋อ เพิ่งรู้ว่าฟ้าผ่าเข้ามาข้างในใต้น้ำได้นะครับไอผีทะเลไอผีทะเล ไอผีทะเลเดี๋ยวก่อนนะถ้าเราเอา creeper แล้วเราลองมาระเบิดมันใต้น้ำนะครับคุณผู้ชมมันจะกลายเป็น creeper อันนี้ปะมันจะกลายเป็น creeper สายฟ้าใต้น้ำไหมอ่ะครับคุณผู้ชมแล้วก็ lightning โอ้โห กลายเป็นอันนี้ใต้น้ำฮะเอ้ยเดี๋ยวก่อน เอ้ยคุณผู้ชมเคยสงสัยไหมครับว่าถ้าเราเนี่ยไป The End นะฮะนี่เคยสงสัยไหมถ้าเราไป The End น่ะ มันมีฟ้าผ่าใน The End ปะวะ <laughs> มันมีฟ้าผ่าใน The End ปะวะทุกคนสงสัยไหมครับ The End หรือว่า Nether ก็ได้ทุกคนเคยสงสัยไหมเนี่ยมาครับเพื่อทำให้ความสงสัยของทุกคนได้หายกระจ่างแต้มผู้นี้พร้อมทำทุกอย่างเพื่อให้ทุกคนได้รู้ฉะนั้นแล้วก็ฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยนะครับหากใครชอบวันนี้เนี่ยผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้นะฮะไปครับผม let's go boy
Okay.
เราก็จะทำการเอา creeper ผมก็อยากจะรู้ว่าในนี้มันจะมีฟ้าผ่าหรือเปล่าครับเปิด แล้วก็ lightning โอ้โห เฟี้ยวเกิน เดี๋ยวเราจะเอา zombie pigman นะฮะ เอาเป็นหมูถ้าฟ้าผ่าลงหมูอ่ะ มันจะกลายเป็นปึ๊บ อ่ะ แล้วก็สายฟ้า เวลี โอ้โห มังกร นายนี่ต้องโดนทุกคลิป ต้องโดนทุกคลิป เดี๋ยวเราจะลองเอาไฟนะฮะ ต้องโดนทุกคลิปเราอะเอ้ยทำไมหน้าจอผมเป็นอย่างนี้ ต้องโดนทุกคลิป โอ้โห trident ไฟทำอะไรมันไม่ได้ นี่เรา trident น้ำไปละ โหแต่ว่าไม่สามารถทำอะไรได้นะฮะ โอ้โหไอ้นี่แม่งเถื่อนจริง ลองเอา light ไปหน่อย ลองเอา light ไปหน่อย เฮ้ย light ก็ไม่สามารถ mark ตัวมังกรได้ครับคุณผู้ชม เฮ้ย trident light ไม่สามารถ mark ตัวมังกรได้อะครับคุณผู้ชม โอ้โห มังกร mark ไม่ได้จริงฮะ โอ้โห เฮ้ยมังกรแม่งเถื่อนเกิน เฮ้ย เฮ้ยมังกรแม่งเถื่อนเกิน เดี๋ยวเราจะลอง mark Enderman Enderman โดน mark อ่ะ เราจะลองเอา แน่แนวแช่แข็งเลย lightning ลองเอาแอร์เอ้ยเคยเห็น Enderman ลอยไหม มันจะมี Enderman ลอยปะวะ จะมี Enderman ลอยปะวะ ไม่มีเนาะ มันไม่โดนอ่ะ มันไม่โดนนะครับ <laughs> มันไม่โดนอ่ะ แล้วเรา creeper creeper ลอย เหมือนสนุกอ่ะ เหมือนสนุกแล้วก็ ฟ้าผ่ากลาง <laughs> โคตรก้อนเลยอ่ะ คุณผู้ชมฮะ เอาใหม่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 เฮ้ย เอาใหม่ เอาแอร์อยู่ไหนวะ แอร์ แล้วก็เอา แอร์อยู่ไหนวะ light light air air ครับผม แอร์ เราจะทำให้มันลอยแล้วเราก็ทำให้มันเป็น ไอ้นี้กลางสายฟ้านะฮะ โอเค โอ้ <laughs> ล่วงมาตายนี่ครับนี่ครับนี่ครับ นี่ครับ ฟ้าไม่ผ่าลงมังกรแล้ว ฟ้าไม่ผ่าลงมังกรแล้ว ฟ้าไม่ผ่าลงมังกร โหมังกรแม่งก๊อตจริง trident นี่ไม่สามารถทำอะไรมังกรได้เลยครับคุณผู้ชมฮะ เอาเป็นว่าหากใครชอบ trident พวกนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นยังไงถ้ามี trident ที่แบบว่ามีโคตรโคตรของโคตรเอฟเฟกต์ใน Minecraft นะฮะ หากใครชอบฝากกดไลค์ subscribe นะครับ แล้วก็อยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์บอกกันมาได้เยอะๆนะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกัน